สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมา ปรับแต่งรถคันนี้ให้ใหม่นะครับ ลูกค้าตั้งโจทย์มาว่าอยากให้มีช่วงเด้งนิดหน่อยนะครับ แต่ให้รับน้ำหนักได้เท่าเดิม ซึ่งคันนี้ช่วงเด้งด้านหน้าเขาไม่มีเลยนะครับทำให้รถเปล่าๆรถเบาๆนั้นวิ่งแล้วแข็งนะฮะ ลูกค้าให้เราปรับแต่งให้ใหม่นะครับ เราก็จะปรับแต่งให้ใหม่นะครับ โดยการที่ อาจจะต้องดัดแหนบชุดนี้ขึ้นนะครับ หรือเราอาจจะใส่ขั้นกลางเข้าไปเพิ่ม เดี๋ยวเราดูก่อนว่าแหนบชุดบนเนี่ยเขาดัดมาไหมนะครับ เราต้องถอดออกมาก่อน หรือออกมาก่อนนะครับ ซุ้มเหลือประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะฮะในตอนนี้นะครับ ซึ่ง เรา ปรับแต่งแก้ไข ให้มีช่วงเด้งนะครับ ข้อดีคือขับรถเบาก็จะนิ่มกว่าเดิม แต่ข้อเสียก็คือซุ้มจะต้องลอยขึ้นมาอีกนิดนึง ซึ่งเจ้าของรับได้ครับนะฮะเราก็จะปรับแต่งให้ ก่อนที่เราจะทำรถเราก็จะคุยกับเจ้าของรถก่อนนะว่า ถ้าเราปรับแต่งแล้วเนี่ยรถมันจะอยู่ทรงไหนนะครับ การที่ให้มีช่วงเด้งช่วงยืดหยุ่นด้านหน้าหรือด้านหลังมากขึ้นเนี่ยนะครับ คือรถมันก็จะต้องลอยขึ้น มันจะได้มีช่วงเด้งช่วงห่างกันตรงนี้นะครับ ถ้าเราวิ่งแบบนี้นะครับแหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างนั่งกันเลยอย่างเงี้ยทำให้แหนบชุดล่างเขาไปรับน้ำหนักได้เลยเนี่ย นั่นหมายความว่าเวลารถเบาๆของเราเนี่ยนะครับ เราวิ่งมันก็จะแข็งนะครับ เพราะว่าแหนบชุดล่างมันทำงานเลย ดังนั้นเราต้องเซตให้แหนบชุดบนกับแหนบชุดล่างห่างกันสักประมาณ 1 นิ้วหรือ 1 นิ้วครึ่งก็ยังดี มันจะได้มีช่วงนิ่มนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะทำให้มีรถมีช่วงเด้งช่วงนิ่ม ดังนั้นซุ้มมันก็จะลอยขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ นี่ฮะจะให้ดูเดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังของเขาก็ ชิดเลยเหมือนกันนะครับ เหลือนิดเดียวเองนะฮะเห็นไหมฮะ เหลือแค่พูดง่ายนิ้วแหย่เข้าไปได้แค่นี้เองนะฮะเราก็จะเซตให้มีช่วงเด้งมากกว่านี้นิดนึง ส่วนรถก็จะลอยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับคันนี้เป็นตรงเตงสั้นนะ ตรงเตงสั้นจะถูกถีบออกได้น้อยกว่าตรงเตงสูงนะครับ แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าก็จะแข็งกระด้างถึงขนาดตึงๆเลยมันก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ เพราะว่ามันก็ยังมีช่วงที่สามารถที่จะยืดหยุ่นได้อีกนิดหน่อย จริงๆแล้วผมคิดว่าตรงเตงเนี่ยมันก็จะยืดหยุ่นได้ไม่เกิน 1 นิ้ว 1 นิ้วกว่าๆได้ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตรงเตงสูงมันก็ดี แต่ที่เปลี่ยนตรงเตงสั้นเขาต้องการให้รถมันเตี้ยลงนะครับ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้กับคำว่าแข็งกระด้างก็จะตามมานะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะ โอเค มีเพื่อนๆหลาย ๆ คนเนาะที่ ถามมาว่า คันนี้เวลาเขาทำแล้วมันจะเป็นทรงไหน แก้ไขยังไง เพราะรถเพื่อนเราหลาย ๆ คนก็จะเป็นประมาณทรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็อยากติดตามนะ เดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แล้วคันนี้ก็จะเปลี่ยนเต้าแหนบใหม่ด้วยนะครับ เต้าแหนบที่เขาจะเปลี่ยนใหม่คือเป็นเต้าแหนบที่มีสกีนะครับ เดี๋ยวเราทางอู่เราจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ใช้สกีด้วยก็ดีครับนะฮะ เวลาที่ยางเราแตกกระทันหันในขณะที่เราขับรถหนักๆเนี่ยนะครับ ตัวสาแหรกเราจะได้ไม่ขาดง่าย เพราะว่ามีสกีรองรับนะฮะ โอเค เดี๋ยวคันนี้เราปรับแต่งแล้วก็แก้ไขให้ใหม่นะครับ รถก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อยทำให้บรรทุกได้เท่าเดิม แต่ว่าให้มีช่วงนิ่มช่วงเบาสำหรับรถคันนี้นะครับ เต้าแหนบก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรากำลังทำใหม่นะครับอันนี้สกีอันนี้ก็คือเต้าแหนบ ก็จะคล้ายๆรูปลักษณะก็จะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะฮะ แบบนี้ นี่ครับรูปลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ สกีหนาใหญ่แข็งแรงนะครับ น็อตสแลกเราก็ร้อยไปนี้นะครับแล้วก็ตัวน็อตสแลกก็จะอยู่ไม่เกินตัวสกีนะครับนะฮะเวลาที่รถยางแตกสกีมันก็ถูกับถนน มันก็จะทำให้น็อตเราไม่ขาดง่ายนะครับ เราใช้เหล็กหนาใหญ่แข็งแรงนะครับแล้วก็ตัวขาโช้คนั้นก็ใส่เป็นน็อต นะฮะเห็นไหมครับนี่ทำเป็นน็อตอย่างนี้เลย นะก็คือให้มีความสวยงามแล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับน็อตขันสบายๆนะฮะเป็น วีโก้รีโวก็จะเป็นตัวเสาหลักใส่โช้คจะใหญ่ของ D-Max ก็จะเล็กนะครับเป็นแบบประมาณนี้นะครับ นี่อันนี้ D-Max เพลาเดิมเพลาลอยได้หมดนะ แต่ชุดนี้เป็นแหนบ10ล้อความกว้างของเขา9เซนนะครับเราใช้แหนบ แค่6เซนเราก็ ใช้คู่นี้ครับนี่ฮะปากกำลังทำ โอเคนะก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับอู่ปริชาติเพลาลอยของเรานะฮะเราก็ปรับแต่งนะฮะไม่ว่าจะจัดทรงแหนบให้กับเพื่อนๆใหม่หรือว่าแก้เรื่องแหนบดังแหนบกระทบกันเสียงดังหรือว่าบรรทุกของ ได้ไม่ตามที่ท่านต้องการนั้นเดี๋ยวเราแก้ให้ใหม่ได้นะครับโทรมาปรึกษาได้ครับเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับหรือไม่ก็ add ไลน์โทรมาพูดคุยได้ add ไลน์มาในเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ในคลิปได้นะครับ แหนบชุดบนก็มีประมาณ4ผมสันนิษฐานนะครับว่าแหนบของเขาเนี่ยนะฮะชุดนี้เขาดัดมานะครับถึงรถถึงได้เตี้ยขนาดนี้นะครับเขาน่าจะดัดแหนบชุดนี้มาด้วยแล้วก็เนี่ยแหนบมันติดกับคัสซีเห็นไหมฮะมันก็กัดกันบางทีก็เกิดเสียงขึ้นมาได้นะครับ เดี๋ยวเราจัดให้ใหม่นะครับจัดให้ใหม่เลย โอเคอ่ะขอบคุณด้วยนะฮะที่ลูกค้าให้เราดูแลนะครับคันนี้ก็เป็นรถแคปนะปรับแต่งเสริมแหนบก็เอาไปบรรทุกได้เหมือนกันนะครับโอเคฮะสวัสดีครับ